ตอนนี้ไปก็ขอทุกท่านดับไฟข้างหน้าสินะ แล้วฟังคำแนะนำสักเล็กน้อย การเจริญพระกรรมฐานของทุกท่าน ก็ขอให้ทุกคนรวบรวมกำลังใจ คำว่าสมาธิจิตก็หมายความว่าตั้งใจอยู่เฉพาะอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะ สมาธินี่ก็เราตั้งใจนะ นี่เวลานี้เราตั้งใจไปไหนกัน การเจริญเจริญสมาธิเขาตั้งใจไปพระนิพพาน ฉะนั้นในเวลานี้พวกเราทั้งหมด ก็ใช้สร้างความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าความเกิดนี่มันเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะความหิวความกระหายความหนาวความร้อน การป่วยไข้ไม่สบายกระทบกระทั่งกับวาจาที่ไม่ชอบใจมีความแก่แล้วก็มีความตายเป็นที่สุด เป็นนั้นว่าชีวิตคือร่างกายของเรานี้ไม่มีความหมายไม่มีการทรงทน ไม่มีการทรงตัวอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย ขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีแต่ความเหนื่อยความยากความทุกข์ความลำบาก จุดที่พ้นจากความลำบากนั่นก็คือพระนิพพาน นี่เราจะไปพระนิพพานกันได้ยังไงการที่ไปนิพพานได้คนหนึ่งเรามีเมตตาจิต คิดสงเคราะห์บุคคลและสัตว์ทั้งโลก มันจะมีเงินหรือไม่มีก็ช่าง ใจเราคิดว่าเราเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งโลก ถ้าเห็นเขาลำบากถ้าไม่เกินความสามารถของเราที่จะช่วยได้เราพร้อมใจช่วย ทำจิตให้มันเป็นสุขในฐานะความเป็นมิตร คือวันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่คิดจะเป็นศัตรูกับใคร ถ้าใครเขาจะไปอยากจะประกาศเป็นศัตรูนั่นมันเป็นเรื่องของเขา เพราะอารมณ์ที่อยากจะโกรธอยากพยาบาทอยากพิฆาตเข่นฆ่าคนอื่นมันเป็นอารมณ์ของความทุกข์เป็นความเดือดร้อนเราไม่ต้องการ รายการที่สององค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแนะนำให้บริจาคทรัพย์เพื่อกูลคนและสัตว์ที่มีความทุกข์ตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้ ด้วยความเต็มใจ และรายการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าทุกคนจงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือศีลห้า แต่ว่าถ้าใครรักษาศีลแปดได้ก็เร็วเพราะศีลแปดเป็นศีลของพรหมจรรย์เป็นศีลของพระอนาคามี แต่ทั้งนี้ก็ถ้าทางผู้ฝึกใหม่ก็ยังไม่ถือว่าจำเป็น ในเมื่อจิตใจเข้าถึงพระอนาคามีจริงๆใจมันก็รักษาศีลแปดเองเป็นปกติ ในอันดับแรกขอให้ทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์เรื่องศีลนี่มีความสำคัญมาก ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์จิตมันก็ไม่บริสุทธิ์ เมื่อศีลบริสุทธิ์แล้วต่อที่นี้ไปก็ตั้งใจวันนี้เราสมาทานศีลแล้ว วันนี้เราสมาทานศีลแปดเป็นศีลพรหมจรรย์ จัดว่าเป็นศีลสูงสุดของฆราวาส และอำนาจของพรหมศีลพรหมจรรย์นี่แหละจะทำจิตใจของบรรดาพุทธท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้ใสสะอาด สามารถจะยกจิตออกจากกายไปสู่ภพต่างๆได้ แต่ขอให้ถือว่าเวลาสมาทานศีลให้ตั้งใจสมาทานด้วยความจริงใจ ถ้าหากว่าเพียงสักแต่ว่าว่าตามไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เมื่อยตัวเปล่า เวลานี้เราถือว่าเราสมาทานศีลแปดเราจะทรงศีลแปดให้บริสุทธิ์ตามกาลเวลาที่เรากำหนดไว้ เพราะว่าจะกำหนดกันตลอดชีวิตไม่ได้เพราะยังไม่ใช่พระอนาคามีปกติก็รักษาศีลห้า ต่อนนี้ไปกำลังที่เราสามารถจะเคลื่อนไปได้นั่นก็คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ให้พยายามรู้ลมหายใจเข้าแล้วก็รู้ลมหายใจออก เวลาหายใจเข้า สั้นและยาวออกสั้นและยาวก็รู้ในจุดหนึ่ง แล้วขณะที่รู้ลมหายใจเข้าใจหายใจออกให้ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ คำภาวนานี้รู้สึกว่าจะมากไปหน่อยหนึ่งแต่ก็เรื่องของอภิญญาสมาบัติเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเวลานี้พวกเราทั้งหมดฝึกอภิญญา เป็นแบบฉบับกรรมฐานที่มีความสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนาท่านถือว่าท่านผู้ใดเป็นผู้ทรงอภิญญาท่านผู้นั้นเป็นบุคคลเป็นพระผู้มีความสำคัญถ้าเป็นพระ ถ้าเป็นฆราวาสก็ถือว่าท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีความสำคัญที่สุด เพราะว่าอภิญญานี่สามารถจะเห็นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเราท่องเที่ยวไปได้ เทวดาพรหมแม้แต่นิพพานเราก็ไปได้ และยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราอยากจะรู้อารมณ์จิตของบุคคลใดว่าใครพูดไว้ที่ไหนว่ายังไงคิดว่ายังไงเราก็รู้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันถ้าหากว่าจิตใจเราเข้าถึงอารมณ์ของปัญญาจริงๆไม่มีอะไรที่ใช้คำว่าไม่รู้ เพราะญานี่แปลว่ารู้อภิแปลว่ายิ่ง อภิญญาแปลว่ามีความรู้และมีความสามารถในการรู้ยิ่งกว่าอารมณ์ของบุคคลธรรมดา บุคคลธรรมดาจะมีความรู้เสมอไม่ได้จะเห็นได้ว่าเรื่องผีเนี่ย เขาคุยเขาพูดกันมาตั้งแต่ไม่รู้กลับไหนบ้างก็ยังมีคนเถียงกันผีมีหรือไม่มีเทวดามีหรือไม่มีพรหมมีหรือไม่มี ถ้าเรามานั่งเถียงกันโดยไม่ฝึกปัญญาสกีโกชาติมันก็ไม่รู้ นี่เราจะรู้ผีที่รู้เทวดารู้พรหมได้เพราะอาศัยอภิญญาเป็นเรื่องสำคัญ อภิญญาที่เราจะได้นั้นก็อาศัยสมาธิจิต อันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ตั้งใจนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือตั้งจิตขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี พระอริยสาวกทั้งหมดก็ดีเทวดาหรือพรหมที่เป็นพระอริยเจ้าก็ดี ขอท่านทั้งหมดนี้จงช่วยกำลังใจของข้าพเจ้านี้สามารถยกอธิสมานกายคือจิตก็ได้ ความจริงมันไม่ใช่จิตมันเป็นตัว ยกจิตภายในจิตของข้าพเจ้าไปสู่สวรรค์สู่พรหมสู่นิพพาน หรือไปเที่ยวในนรกในแดนเปรตแดนอสุรกายตามความปรารถนา ขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสาวกทั้งหลายโปรดให้ข้าพเจ้าไปได้ตามความประสงค์ ตั้งใจตามนี้แล้วต่อไปขอทุกท่านก็ตั้งใจภาวนา แต่ว่าเวลาภาวนานี่จงทิ้งอารมณ์เดิมใช่นะ เวลาภาวนานี่อย่าไปนั่งนึกว่าอยากจะไปนิพพานอยากจะไปพรหมอยากจะไปสวรรค์อยากจะไปนรกที่ตอนนี้ต้องทิ้งเสีย ตั้งใจไว้ก่อนแล้วก็เริ่มภาวนาเวลาภาวนาให้จิตมันอยู่กับคำภาวนาเฉยๆรู้ลมให้ใจเข้าใจออกรู้คำภาวนาว่านะมะพะทะ คำภาวนากับลมให้ใจเข้าใจออกอย่าให้มันขัดกัน ปล่อยอารมณ์ตามสบายๆอย่าให้มันเหนื่อยถ้าลากช้าเกินไปมันก็เหนื่อย เร่งมากเกินไปมันก็เหนื่อยเห็นว่าจังหวะไหนมันไม่เหมาะเราก็เปลี่ยนจังหวะเสียใหม่ ให้รู้ลมให้ใจเข้าใจออกตามแบบสบายๆตอนนี้ไม่ต้องการรู้ไม่ต้องการเห็นอะไรทั้งหมด เพราะว่าการรู้ลมให้ใจเข้าและใจออกรู้คำภาวนาเป็นการรวบรวมกำลังใจที่เป็นสมาธิ ให้เกิดอภิญญาขึ้นมาในใจ เมื่อกำลังที่กำลังสมาธิมีความมั่นคงแล้วกำลังของอภิญญาก็ปรากฏขึ้นในจิต ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของครูผู้สอน จะเข้าไปหาลูกศิษย์ เข้าไปซักถามนะไม่จะถามที่จะไล่ให้จน ถามดูแล้วก็แนะนำให้เวลาที่ครูแนะนำยังไง ขอบรรดาผู้รับฝึกใช้ใจของท่านตามไปตามคำเขาพูดวาจาพูดทันที เช่นครูแนะนำว่าขันธ์ห้านี่มันสกปรกใช่ไหม เราก็เอาความจริงก็มาพูดไอ้ขันธ์ห้าคือร่างกายของเรานี่ข้างในมันมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะมันจะมีอะไรสะอาด แม้แต่ข้างนอกผิวกายก็ต้องชำระล้างกันทุกวันแสดงว่ามันสกปรกเราก็รับรองว่าใช่ และใจก็ยอมรับนับถือว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีก็เต็มไปด้วยความสกปรกก็ของไม่เห็นง่ายๆถ้าถามว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงใช่ไหมแล้วก็ต้องนั่งดูสิ ถ้ามันเที่ยงจริงๆออกมาจากท้องแม่แล้วมันก็ต้องไม่โต นี่มันไม่เที่ยงมันโตขึ้นมาทุกวันทุกวันหนุ่มสาวเต็มที่แล้วก็แก่ลงไปก็ทำให้เราดู ทั้งหมดร่างกายเป็นอนัตตาคือพังสลายไปในที่สุดใช่ไหมแล้วก็ยอมรับว่าเป็นความจริง ตอนนั้นจิตให้ตัดสินตามความเป็นจริงทุกอย่าง ถ้าจิตยอมรับนับถือตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันสกปรก ร่างกายไม่เที่ยงมันมันเดินเข้าไปหาความเสื่อมทุกวัน ถ้าร่างกายของเรามีความทุกข์ในที่สุดมันก็พังคืออนัตตา ฉะนั้นการมีร่างกายเป็นของไม่ดี ถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างเทวดาหรือพรหมท่านดีถ้าไม่ปวดถ้าไม่เมื่อยถ้าไม่แก่ถ้าไม่เฒ่าถ้าไม่มีโรคถ้าไม่มีความหิวไม่มีความกระหาย มีแต่ความสบายแต่ก็ดีไม่จริง ดีไม่นานหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาเกิดเป็นคนใหม่ ถ้าจะดีจริงๆนั่นก็คือนิพพานเราตั้งใจเฉพาะพระนิพพานมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ที่เวลาครูซักซ้อมถามและจิตใจเราให้น้อมตามไปหาความเป็นจริง ถ้าอารมณ์ของเราตัดไม่ออกอภิญญาก็ดึงใจเราออกไม่ได้ ถ้าเราตัดได้ว่าร่างกายนี้ไม่มีความหมายโลกนี้ไม่มีความหมายเทวโลกและพรหมโลกไม่มีความหมาย ไม่เป็นแดนของความสิ้นทุกข์แดนสิ้นทุกข์มีจุดเดียวคือความคือพระนิพพาน เราต้องการว่าถ้าตายเวลานี้หรือตายเมื่อไรก็ตาม ขึ้นชื่อว่าความเกิดเป็นมนุษย์การการเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมไม่มีสำหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ถ้าอารมณ์จิตของท่านตั้งมั่นอยู่อย่างนี้นะเอาตั้งแต่บัดนี้ไปก็ได้ แล้วต่อไปก็ภาวนาวันนะมะพะทะนึกในใจนะไม่ต้องเอาปากมาว่า แล้วก็ไม่ต้องเร่งให้มันเร็วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดึงให้มันช้าปล่อยตามสบายสบาย รู้ลมให้ใจตามสบาย ภาวนาตามสบาย ครู่หนึ่ง ย้ายโอกาสว่างสักยี่สิบนาที แล้วหลังจากนั้นย้ายพระก็ดีญาติโยมที่ได้แล้วก็ดีผู้ได้แล้ว เข้าไปสอบสวนถ้าเขาถามว่ายังไง มีความรู้ยังไงตอบอย่างนั้นเราไม่เห็นจะใช้ลูกตา ลูกตาไม่มีอภิญญาไม่มีลูกตาอภิญญาออกไปในกายไปทิพย์ ถ้าถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า เราเอาความรู้สึกสัมผัสถ้าความรู้สึกมันบอกว่ายังไงตอบเลย อย่าไปนั่งอึ้งสงสัยว่าใช่หรือไม่ใช่แต่แบบนี้แล้วก็เสร็จถ้าสงสัยมีอยู่เมื่อไรไม่มีทางได้ปัญญาและสมาธิ เป็นแล้วว่าเขาถามว่าเขียวหรือแดงคนข้างๆบางคนแดงแต่จิตเราบอกเขียวเราก็เขียว เขาจะดำเขาจะขาวช่างเขาของเราเขียวก็เขียว ถ้าถามว่าเห็นพระจุลามณีไหมความรู้สึกว่าพระจุลามณีรูปร่างเป็นยังไงถ้าจิตมันบอกแบบนั้นตอบไปเลยจิตมันเป็นทิพย์ แล้วก็ถ้ามีความกล้าอย่างนี้คืนนี้คืนเดียวผู้ฝึกใหม่ก็สามารถไปได้ถึงพระนิพพาน ถ้าต่อนนี้ไปขอบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาว่านะมะปะทะจนกว่าจะถึงเวลาที่ครูผู้สอนจะเข้าไปซักซักถามท่าน ตอนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจฟังคำแนะนำทีเล็กน้อยเทียนที่ข้างหน้าดับทุกคนนะ ก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐานก็ฟังเรื่องราวเขาสักนิดหนึ่ง ว่าการเจริญพระกรรมฐานแบบนี้ เป็นการเจริญพระกรรมฐานสองแบบควบกันคือวิชาสามและอภิญญา ฉะนั้นการปฏิบัติจึงแปลกจากวิธีที่เคยปฏิบัติกันมาในการก่อน ตอนนี้ก็เพราะว่าการเจริญวิการฝึกวิชาสามก็ดีอภิญญาก็ดีเป็นของยาก แต่อาศัยพระมหากรุณาธิคุณพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงมีพระเมตตาสอนไว้ในวิสุทธิมรรค จึงได้พยายามเอาของทั้งสองประการเข้ามาผสมผสานกันโดยใช้วิสมาธิต่ำๆขึ้นด้วยกำลังของสมาธิต่ำแล้วก็ไปจบลงด้วยสมาธิสูง รู้สึกว่ามีผลดีสำหรับนักปฏิบัติ คือปฏิบัติได้ง่าย นี่มีรถมานะถ้าหาว่านี่ถ้าเราจะขึ้นมาขึ้นมาได้นะ นี่ก่อนที่จะปฏิบัติอย่างอื่นก็ขอให้ตั้งใจฟังคำนี้ซะก่อน อันดับแรกเราจะต้องปูพื้นฐานจิตของเรา ให้พื้นฐานจิตเนี่ย มันก็เหมือนกับการเจริญกรรมฐานก็เหมือนกับปลูกบ้าน ถ้าพื้นมันไม่เรียบมันก็ไม่สามารถจะทรงตัวได้ ถ้าพื้นมันเรียบดีก็สามารถจะทรงตัวได้ จะปลูกบ้านปลูกช่องจะวางอะไรมันก็อยู่ดีข้อนี้มีอุปมาฉันใด แม้ การเจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกันต้องมีพื้นฐานของใจ พื้นฐานของใจที่มีความสำคัญระดับแรกก็คือศีล ถ้าไม่ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ โอกาสที่ท่านจะได้ฌานสมาบัติในการเจริญพระกรรมฐานย่อมไม่มีสำหรับท่าน เพราะว่าสมาธิจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยศีลเป็นกฎสำคัญ แต่วันนี้ให้สมาทานศีลแปดไปถึงที่บ้านท่านไม่จำเป็นใช้ศีลห้าก็ได้ ไม่มีเกณฑ์บังคับที่ให้สมาทานศีลแปดก็เพราะว่าคนที่พักอยู่ที่วัดนี้ส่วนใหญ่รักษาศีลแปด จึงให้สมาทานศีลแปด ศีลที่มีความสำคัญที่สุดสำหรับท่านก็ศีลห้า ศีลห้านี่จะไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งรักษากันเฉพาะเวลา ที่จะเจริญพระกรรมฐาน จะต้องรักษาเป็นปกติให้จิตมันบริสุทธิ์นี่เป็นการที่หนึ่ง รายการที่สองขณะที่ภาวนาอยู่ หรือว่าพิจารณาอยู่ต้องตัดกังวลความห่วงใยให้หมดแม้แต่ชีวิต ให้คิดว่าเวลานี้เนี่ยเราเป็นตัวคนเดียวไม่มีใคร ก็ลองนึกถึงความจริงว่าเวลาที่ท่านกำลังนั่งอยู่เนี่ยท่านนั่งอยู่กับใคร ผู้รักของท่านมานั่งอยู่เปล่าสามีภรรยามานั่งร่วมกันเปล่ามีลูกมีหลานหรือเปล่ามันก็ไม่มี เวลาจริงๆคือเราคนเดียวคำว่าคิดว่าเราคนเดียวก็หมายความชีวิตนี้มาทุกสิ่งทุกอย่างมันเรื่องของเราคนเดียว ถ้าเราจะป่วยเราก็ป่วยคนเดียวคนที่รักแสนรักพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ได้มานั่งป่วยด้วย จริงเขามีจิตเมตตาเขารักษาพยาบาลให้แต่เขาไม่ได้ป่วยกับเรา เราต้องนั่งป่วยคนเดียว ถึงคราวที่มันจะแก่เราก็แก่คนเดียว ยามหนาวเกิดขึ้นยามร้อนเกิดขึ้นความหิวความกระหายเกิดขึ้นความกลุ้มใจเกิดขึ้นเราก็เป็นคนเดียว เมื่อเวลาจะตายจริงๆเราก็ตายคนเดียว เคยเห็นไหมว่ามีใครเขาเป็นเพื่อนสองครองช่วยกันตายมีไหมไม่มี รักกันปานจะกลืนกินแต่เวลาจะตายให้ตายคนเดียว นี่เป็นว่าเราคิดถึงเวลานี้ว่าเรามีคนมีเป็นตัวบุคคลคนเดียว เราไม่ได้อยู่ที่บ้านเราไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินต่างๆอะไรมันจะเป็นยังไงเวลานี้เราก็ช่วยเหลือไม่ได้ ฉะนั้นจึงได้ตัดความห่วงใยอย่างอื่นเสียหมดกำหนดจิตเฉพาะหลักสูตรที่เขาสอน เขาให้ทำยังไงตั้งใจเฉพาะอย่างนั้น นี่เป็นจุดหนึ่ง ในการที่จะเจริญพระกรรมฐานให้มีผลตามที่ตามความต้องการคือตามพระพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็รายการที่สาม ศีลหนึ่งตัดกังวลหนึ่งเป็นสอง รายการที่สาม ขอทุกท่านจงตัดนิวรณ์เสียหมดไอ้นิวรณ์นี่แปลว่าคุณชาติเครื่องกั้นความดี เมื่อคืนนี้มีโยมผู้หญิงมาถามโยมหนึ่งถามว่าไอ้ภาพที่เห็นมาเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงตัวนี้นะตัวพัง เขาเรียกว่านิวรณ์ นิวรณ์คือคุณชาติสร้างความชั่วเกิดกับจิตมันมีห้าอย่างคือหนึ่งกามฉันทะ พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ อาการอย่างนี้จงอย่ามีในจิต ในขณะที่เราเจริญพระกรรมฐาน รายการที่สอง โทสะความโกรธความพยาบาท เราจะโกรธใครเราจะพยาบาทกับใครคิดจองล้างจองผลาญกับใครก็ตามเวลานี้เรายกประโยชน์ให้ไปเลิก จัดเป็นอภัยทานให้อภัยแก่บุคคลวันนั้นถือว่าเราเลิกเราให้อภัยกับท่าน จะด่าจะว่าไม่ได้การก่อนเพียงใดก็ตามไม่มีประโยชน์สำหรับเราเราไม่ถือโทษโกรธท่าน สายว่าสาม ความง่วงเหงาหานอนอย่าให้เกิดมีแก่จิตในขณะที่เจริญพระกรรมฐาน แล้วก็ประการที่สี่ อารมณ์ฟุ้งซ่านและรำคาญคำว่าฟุ้งซ่านนี่ต้องตัดเขาสอนสอนให้ภาวนาว่ายังไงและพิจารณาว่ายังไง ทำเฉพาะจุดนั้น ทำเฉพาะจุดนั้นหมายความเขาสั่งให้สอนภาวนาว่านามาปะทะเราก็นามะปะทะ ตั้งตรงนั้นอย่างไร ที่ข้างเสาที่ข้างเสา สอนให้ภาวนาว่านามาปะทะเราก็นามาปะทะสอนให้ภาวนาพิจารณาลมหายใจเข้าออกก็พิจารณาลมหายใจเข้าหายใจออก คือเราทิ้งความกังวลอื่นให้หมดอย่าจิตไปคิดอย่างอื่นแต่ความจริงในจิตมันต้องคิด มันห้ามไม่ได้ภาวนาไปเดี๋ยวหนึ่งหรือพิจารณาไปก็เดี๋ยวหนึ่งมันก็ต้องไปถ้าไปแล้วเรานึกขึ้นมาได้แล้วก็ดึงกลับมาใหม่ เป็นนั้นว่าเราว่าให้มันสลับกันไปสลับกันมา นี่ข้อที่ห้าวิจิกิจฉาความสงสัย สงสัยในผลแห่งการปฏิบัติอันนี้ขอขออย่ามีในจิต ก็จะลืมว่าผลปฏิบัติอันนี้ขณะที่จิตเป็นสมาธิย่อมตัดกังวลทั้งหมดเสียแล้ว เราตัดนิวรณ์หมด เราตัดอุปาทานเพราะกำลังของสมาธิ เมื่ออารมณ์มันตัดทั้งหมดอย่างนี้ ภาพที่ปรากฏและสิ่งที่เห็นมันต้องเป็นจริง อย่างญาติโยมเมื่อคืนนี้มาถามว่าภาพที่เห็นจริงหรือไม่จริงนั่นน่ะตัวนั้นน่ะตัววิจิกิจฉานี่ เป็นนั้นว่านิวรณ์ห้าประการขณะที่เราเจริญสมาธิจิตแย้มันเกิดขึ้น เราจะรักรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเมื่อไรก็ตาม แต่ว่าเวลาที่เราทำสมาธิหยุดพักมันสักชั่วคราว เราจะโกรธเราจะพยาบาทจองล้างจองผลาญใครใครก็ทำร้ายไปเมื่อไรก็ตามตอนนี้หยุดกันชั่วคราว ตัดความง่วงเหงาห้องนอน ตัดอารมณ์สร้างคืออารมณ์อย่างอื่นนอกจากคำภาวนาและพิจารณา ถ้าบังเอิญมันแลบเข้ามาพอรู้ตัวก็ดึงกลับมาใหม่เขาดึงคำภาวนาเวลาพิจารณาเข้ามาใหม่ และประการที่ห้าไม่สงสัยผลที่เกิดกับจิต นี่เป็นจุดจุดหนึ่ง แล้วก็เป็นจุดสำคัญในการเจริญพระกรรมฐาน ถ้าอารมณ์ห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งมีในจิตของท่านวันนั้นจิตของท่านจะเป็นสมาธิไม่ได้ แล้วก็ข้อต่อไป วิธีฝึกแบบนี้เป็นวิธีพิเศษนอกจากที่เราเคยปฏิบัติกันมา เพราะนำอวิชชาสามกับปัญญามารวมกัน ใช้อย่างละนิดใช้จิตเป็นแค่อุปจารสมาธิเป็นเบื้องต้น ฉะนั้นอารมณ์สัมผัสที่บรรดาท่านหลายจะเพิ่งรู้แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ มีบางคนก็เห็นได้ชัดเจนแจ่มใสขณะที่จิตเคลื่อนไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรสงสัย บางท่านก็มีกำลังจิตอ่อนเพราะว่าคนที่นั่งอยู่นี่ยังมีบุญวาสนาบารมีไม่เสมอกัน มีกำลังจิตมีความเข้มข้นของจิตไม่เสมอกัน คนที่มีความเข้มข้นของจิตดีทรงอารมณ์จิตได้ดีอันนี้เวลาจะเห็นก็แจ่มใสทันที ไม่ใช่ภาพสัมผัส เป็นภาพที่มีอารมณ์จิตเห็นจะลืมว่าการเห็นนี่ไม่ได้ใช้ลูกตาเห็น เพราะว่าเราหลับตาเสร็จแล้วเราไม่ใช้ตาเราใช้อารมณ์ของจิต นี่สำหรับท่านที่มีกำลังสมาธิอ่อน ท่านที่มีกำลังสมาธิอ่อนอันนี้จะต้องใช้อารมณ์สัมผัส ก็ต้องเอาคำว่าทิพยจักขุญาณมาใช้ คำว่าคำว่าทิพยจักขุญาณแปลว่ามีความรู้คล้ายตาทิพย์ ทิพยจักขุญาณไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ มีความรู้สึกเหมือนคล้ายตาทิพย์เหมือนกับบรรดาท่านทั้งหลายที่มาจากบ้าน เวลานี้มานั่งอยู่ที่นี่ถ้าเราท่านจะหวนนึกถึงบ้านว่าอะไรว่ารูปร่างบ้านของท่านเป็นยังไง มีสีอะไรอะไรวางไว้ที่ไหนท่านจะมีความรู้สึกนึกรู้ได้หมด แล้วก็เห็นทั้งแสงสีเสร็จคือไม่จะเห็นในโลกตารู้ด้วยกำลังของจิต ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดทิพยญาณก็มีสภาพเช่นเดียวกัน นี่ในเบื้องต้นจะมีความรู้สึกทางจิต ว่ามันขาวไม่เขียวมันแดงมีความรู้สึกเฉยๆไม่ใช่เห็นจริงๆแต่ได้ว่าถ้ากำลังฌานวิปัสสนาญาณของท่านมีความเข้มข้น จิตเป็นฌานขั้นสูงตั้งแต่ทุติยฌานเป็นต้นไปก็จะเริ่มเห็นเป็นภาพจริงๆขึ้นมาแต่เรือนราง ถ้าจิตของท่านเข้าถึงฌานที่สี่มีวิปัสสนาญาณดีปลดอารมณ์ได้การเห็นทั้งหมดจะมีสภาพแจ่มใสดีกว่าแสงสว่างที่เรานั่งในศาลาเวลานี้ นี่ขอได้โปรดทราบไว้ด้วยนะ ว่าเวลาที่ครูผู้สอนเข้าไปซักซ้อมหรือว่าทักไปชักนำขอขอได้โปรดทราบให้ถือความรู้สึกของจิตเป็นสำคัญ เขาถามว่ามีความรู้สึกหรือว่าเห็นอะไรมาอยู่ใกล้ๆบ้างไหม เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่งตัวยังไงเราตอบตามความรู้สึกแรก คือว่าอย่าไปมีความรู้สึกหลัง พอเขาถามถามว่าสีอะไรนะ ความรู้สึกมันบอกว่าสีแดงก็ตอบแดงทันที ความรู้สึกมันเขียวแล้วก็เขียวทันที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์แรกเป็นอารมณ์เป็นทิพย์แท้ถ้าเราคิดว่าแน่หรือไม่แน่ถ้าตัวแน่หรือไม่แน่ก็มานี่ตัวสงสัยที่บอกไว้แล้ว ว่ามันจะทำลายความดี ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน โปรดจำไว้ด้วยและต่อที่นี้ไปขอทุกท่านโปรดตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาลืมบอกคำภาวนาไป คำภาวนานี่ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะนะ ใช้ควบคู่กับลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้านึกนะมะเวลาหายใจออกนึกพะทะหรือว่าจะว่ายังไงมันคล่องตัวดีมันไม่ขัดกับอารมณ์ก็ใช้ได้ ตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะถึงวาระที่ครูผู้แนะเข้าไปสอบสวนไปสอบถามแนะนำกับท่าน